ค่ะ JK โนนำเสนอให้ชมกับบ้านแฝดสไตล์รีสอร์ท ครัวจัดเต็มรีโนเวทใหม่ทั้งหลังนะคะ อยู่ในโซนของบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีค่ะ บ้านแฝดหลังนี้นะคะ อยู่ในโซนบางใหญ่อยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีม่วง การเดินทางสะดวกสบายค่ะ มีพื้นที่กว้างๆด้วยนะคะ ห้องอเนกประสงค์ด้านหน้าจอดรถได้ 3 คัน ห้องนอนมีชั้นล่างนะคะ ที่นั่งเล่นหน้าบ้านและด้านข้างค่ะ เรียกได้ว่าเป็นบ้านแฝดสไตล์บ้านเดี่ยวเลยทีเดียวนะคะ พร้อมกับปรับลดราคาพิเศษค่ะทุกท่าน หลังนี้นะคะ ปรับลดราคาเหลือเพียง 3,290,000 บาทค่ะ อยู่ในหมู่บ้านพฤกษา 19 ถนนวัดลาดปลาดุกนะคะ จังหวัดนนทบุรี อัตราการผ่อนเดือนละ 13,500 บาทค่ะ ระยะเวลาการผ่อน 35 ปี คำนวณอัตราดอกเบี้ย 3.5% ต่อปีนะคะ บ้านหลังนี้อยู่บนพื้นที่ขนาด 43 ตารางวาค่ะ 3 ห้องนอนชั้นบน 1 ห้องนอนล่าง 1 ห้องอเนกประสงค์ 1 ห้องน้ำ ขออภัยค่ะ 2 ห้องน้ำบนล่างนะคะ แถมปั๊มน้ำและถังเก็บน้ำค่ะ ไฟดาวไลท์หลอด LED พื้นชั้นบนปูด้วยแกรนิโต ชั้นล่างปูพื้นแกรนิโต ต่อเติมห้องครัว built-in เรียบร้อยค่ะ มีวินมอเตอร์ไซค์หน้าหมู่บ้านด้วยนะคะ จัดตั้งเป็นนิติบุคคลเรียบร้อยค่ะ บ้านพร้อมอยู่ได้เลย ต่อเติมเรียบร้อยนะคะ บรรยากาศดีไม่วุ่นวายค่ะ ทำเลเหมาะสำหรับการอยู่อาศัย สิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันนะคะ ตัวบ้านก็สวยค่ะทุกท่าน สนใจบ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ในหมู่บ้านพฤกษา 19 หมู่ 3 ตำบลบางคูรัด อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีค่ะ ติดต่อนัดชมหรือสอบถามเพิ่มเติม สามารถโทรคุยและแอดไลน์เพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมได้จากผู้ขายตามช่องทางการติดต่อใต้คลิป ทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะคะ ในวันนี้ JK โนขอลาไปก่อน ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมเราใส่ไว้ใต้คลิปเรียบร้อย สวัสดีค่ะ